ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม Wish WIT Podcast Podcast ที่จะช่วยให้คุณค้นพบพรสวรรค์เพื่อจุดประกายพลังศักยภาพในตัวคุณ ให้เป็นคุณที่ไปได้ไกลกว่าเดิม อย่างมั่นคงแล้วก็ มีความสุข คุณผู้ฟังสามารถติดตามผมได้ที่ YouTube Channel นะครับช่อง iWish Station นะครับซึ่งเรามีคลิปวิดีโอให้คุณผู้ฟังได้รับชมหรือรับฟังเกือบ 60 คลิปแล้วตอนนี้นะครับ สำหรับ WIT Podcast นะครับ เป็น podcast ที่จะช่วยให้คุณค้นพบพรสวรรค์ เพื่อจุดประกายพลังศักยภาพในตัวคุณให้เป็นคุณที่ไปได้ไกลกว่าเดิม อย่างมั่นคงแล้วก็มีความสุข EP นี้เป็น EP ที่ต่อเนื่องจาก EP ที่ 25 นะครับ ก็ EP ที่ 26 เราให้ชื่อว่า สื่อสารอย่างไรให้ตรงใจกับคน 5 ประเภท เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบุคลิกภาพสไตล์การทำงาน สไตล์การเรียนรู้ที่โดดเด่นของคนแต่ละประเภท นะครับประเภทที่ 1 ก็คือประเภทผู้รู้ ประเภทที่ 2 ประเภทนักบูรณาการ ประเภทที่ 3 ประเภทอ่อนไหวต่อความรู้สึก ประเภทที่ 4 ประเภทนักวิจารณ์ แล้วก็ประเภทที่ 5 ประเภทนักคิดนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนถึงวิธีการสื่อสารที่ดีนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งการพูดคุยการเขียนการแสดงกริยาท่าทางต่างๆกับคนที่มีความสัมพันธ์กับเราทั้ง 5 ประเภทนะครับ ทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะผู้ส่งสารรับสาร หรืออยู่ในสถานะเป็นคุณครูผู้สอนให้ความรู้ ก็สามารถที่จะนำสิ่งที่ผมได้แลกเปลี่ยนใน EP นี้ ไปแอพพลายได้นะครับทั้งนี้เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจ เกิดผลลัพธ์เกิดความสัมพันธ์ที่ดีมีความสุข ทั้งในครอบครัว ของคุณผู้ฟัง ในโรงเรียน ในที่ทำงานสังคมสมาคมต่างๆก็ดีนะครับ ผมขอแบ่งการสื่อสารให้ตรงใจกับคนทั้ง 5 ประเภท ซึ่ง เรา นะครับจะมีวิธีการสื่อสารอย่างไรให้ตรงใจกับ คนที่เราสัมพันธ์ด้วยเนี่ย ก็ มารับฟังกันได้เลย รูปแบบหรือสไตล์การสื่อสารกับ คนประเภทที่1นะครับคนประเภทผู้รู้ การสื่อสารที่ดีที่เหมาะสมก็คืออย่าบังคับนะเนื่องจากคนประเภทนี้ จะเป็นตัวของตัวเองนะครับไม่ชอบถูกสั่งนะครับไม่ชอบถูกบังคับให้ทำนู่นนี่นั่น ควรจะให้ทางเลือกนะครับคนประเภทนี้เนี่ยต้องการเหตุผลสำหรับความรู้สึกที่ตรงกับเขาความรู้สึกที่ดี เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายเป็นของตัวเองชัดเจน นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเราต้องใช้ทักษะในการสื่อสารที่ดี นะครับในการติดต่อกับคนประเภทนี้ให้มากๆเช่น การเป็นผู้ฟังให้มากๆมากกว่าผู้พูด คนประเภทนี้เนี่ยเหมาะที่จะทำงานในสภาวะที่มีการแข่งขันนะครับเพราะเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน แต่จำเป็นจะต้องให้คนประเภทนี้เนี่ยรับรู้ถึงเป้าหมายและคุณค่าเพื่อที่จะสร้าง แรงบันดาลใจ ให้ทำงานโดยมุ่งไปสู่ผลนั้นๆที่สำคัญก็คืออย่าสอนด้วยวิธีการแบบเผด็จการนะครับควรใช้แนวคิดเรื่องเหตุเรื่องผลในการสอน สไตล์การสื่อสารกับคนประเภท นักบูรณาการ นะครับต้องมีเป้าหมายและก็แผนการเพื่อที่จะให้คนประเภทนี้เนี่ยเข้าใจถึงความสำคัญตามลำดับความสำคัญต่างๆซึ่งผมได้พูดไปแล้วนะครับว่า ลักษณะของความสำคัญของงานเนี่ยมีทั้งหมด4ประเภท เร่งด่วนสำคัญ นะครับ สำคัญไม่เร่งด่วน ครับ ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ ครับแล้วก็ไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนครับ สิ่ง ที่เราจะใช้ในการสื่อสารกับคนประเภทนักบริการอีกแบบหนึ่งก็คือเราต้องใช้สมาธิอย่างสูงและมีความจริงจัง ถึงจะสามารถทำงานให้เสร็จสิ้นได้นะครับเพราะว่าคนประเภทนักบูรณาการเนี่ยจะทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน นะครับมีหลายลักษณะในคนคนเดียวหรือที่เราเรียกว่าเป็น ประเภท multitasking นะครับ ต้องการการสนับสนุนเพื่อ ทำให้รู้สึกถึงความรับผิดชอบ ควรสร้างแผนการทำงานไว้ล่วงหน้า ฝึกการบริหารเวลาให้ดี เรียนรู้ที่จะให้ความสำคัญกับงานตามลำดับความสำคัญและความเร่งด่วน วางแผนชีวิตในอนาคตด้วยตนเอง ให้เขาวางแผนชีวิต ของเขาด้วยตนเอง นะครับสนับสนุนให้เขามีการเรียนรู้แล้วก็เติบโตอยู่ เสมอนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่างพร้อมๆกัน สไตล์การสื่อสารของคนประเภทที่3นะครับประเภทผู้ที่ มีความอ่อนไหวต่อความรู้สึก ครับสิ่งสำคัญก็คือการเลี้ยงดูและก็การจัดสภาพแวดล้อมที่ดี ควรสอนให้ เรียนรู้จากการทำงานเป็นตัวอย่างนะครับ ให้เขาหาบุคคลต้นแบบหรือหาไอดอล ที่เขาอยากจะเป็นเหมือนไอดอลเขานะครับ ให้ชมเชยจุดเด่นของคนประเภทนี้อยู่เสมอ ควรให้แรงจูงใจและรางวัลในการติดต่อกับคนประเภทนี้ นะครับคนประเภทนี้นะครับประเภทผู้ที่มีความอ่อนไหวต่อความรู้สึกเนี่ยต้องการฮีโร่เพื่อใช้เป็นแบบอย่าง เขาต้องการเวทีที่จะสามารถแสดงความสามารถและพรสวรรค์ เขาต้องการผู้นำที่จะพาเขาผ่านกระบวนการ และเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงกระบวนการดังกล่าว เขาชอบการชมเชยจุดเด่นของเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแสดงให้เห็นถึงความเป็นห่วง love and care นะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ นะครับคนประเภทนี้นะครับเกิดแรงจูงใจที่จะเรียนรู้เนื่องจากจะเป็นคนที่มักไม่เป็นผู้ที่เริ่มทำอะไรด้วยตนเอง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำและให้คำสอนที่เหมาะสม นะครับสำหรับคน ที่มีลูกที่เป็นประเภทผู้ที่มีความอ่อนไหวต่อความรู้สึกนะครับ สไตล์การสื่อสารนะครับการพูดคุยกับคนประเภทที่4นะครับประเภท นักวิจารณ์นะครับถ้านึกภาพ นะครับนักวิจารณ์เนี่ยเราจะเปรียบเปรยได้เหมือนลิงนะครับ วิธีการสื่อสารที่ดีและก็มีประสิทธิภาพก็คือ เราควรยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น และความคิดสร้างสรรค์ ให้เขาแสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มความสามารถโดยไม่บังคับ ให้ต้องทำนู่นนี่นั่นตามขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับคนประเภทนี้เนี่ยไม่ชอบกดดันเพราะฉะนั้นอย่ากดดันนะครับควรใช้วิธีที่นุ่มนวลนะครับเพื่อชักจูงให้เขาทำตามเพื่อให้ได้งานและก็เกิดการเรียนรู้ที่ ดีนะครับ ปล่อยให้เขามีส่วนร่วมในกิจการกลุ่มนะครับเพื่อสังเกตความรู้สึกและความคิด ของเขา นะครับเพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกับทีม เนื่องจากคนประเภทนักวิจารณ์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็น นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความอดทนเป็นพิเศษ เพื่อที่จะคอยชี้แนะหรือแนะนำคนประเภทนักวิจารณ์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราจะสื่อสารอย่างไรนะครับ ทั้งเรื่องของการ พูดคุยนะครับทั้งเรื่องของการนำรูปแบบการเรียนรู้ นะครับที่เราเรียกว่าเรื่องของการ มองเห็นเรื่องของการฟังหรือเรื่องของการแสดงออก เพื่อให้เขาค้นหาหรือค้นพบสิ่งที่เขาต้องการ ให้มันสอดคล้องกับบุคลิกกับนิสัยของเขาได้ นะครับแล้วก็ประเภทที่5นะครับประเภทนักคิดนะครับประเภทที่มีลักษณะลายนิ้วมือแบบอาร์ค หรือถ้าเราจะเปรียบเปรยเหมือนกับสัตว์เราก็จะเปรียบเปรยเหมือนกับนกฮูกนะครับ วิธีการสื่อสารกับคนกลุ่มนี้คนประเภทนี้ก็คือ เราอย่าให้คำสั่งที่ซับซ้อน แล้วก็อย่าให้คำสั่งที่เขาไม่สามารถปฏิบัติได้จริง ครับเราต้องให้เวลาเขาในการฝึกฝนแล้วก็ปฏิบัติเป็นอย่างมาก ชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดที่จำเป็นต้องปรับปรุง ให้ตรงประเด็นนะครับหากเห็นว่าเขาทำไม่ค่อยดี สิ่งที่อยากจะ ให้เสริมเป็นพิเศษก็คือควรให้เขากินอาหารแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีความใส่ซื่อและจริงจังกับการทำตามสัญญา อย่าให้คนประเภทนี้ต้องตัดสินใจอย่างเร่งรีบนะครับเพราะจะทำให้เขาอารมณ์เสียได้ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับชอบเรียนรู้นะครับรู้อะไรต้องรู้ให้ลึกๆเพราะฉะนั้น นะครับเวลาพูดคุยควรที่จะอธิบายเหตุผลให้ชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอน อธิบายให้รู้ที่มาที่ไป ผู้ฟังครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นหัวหน้างานหรือเป็นครูผู้สอนนะครับ อันนี้เป็น วิธีการสื่อสารและก็วิธีการ พูดคุยนะครับกับคนทั้ง5ประเภทอาจจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยนะครับก็หากสนใจนะครับ ที่จะเรียนรู้บุคลิกภาพนิสัยสไตล์การทำงาน นะครับสไตล์การเรียนสไตล์การสื่อสาร นะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อมาที่ผมได้นะครับ Wish นะครับ WIT ที่เบอร์โทร 0856925991 พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็ตอบข้อสงสัยทุกๆคำถาม หรือ inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage WIT Multiscan ครับ อาจจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอที่ช่อง YouTube Channel iWish Station จุดประกายพลังศักยภาพในตัวคุณ สำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยความจริงใจ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปกับ WIT Podcast Podcast ที่จะช่วยให้คุณค้นพบพรสวรรค์เพื่อจุดประกายพลังศักยภาพในตัวคุณ ให้เป็นคนที่ไปได้ไกลกว่าเดิม อย่างมั่นคงและมีความสุข สวัสดีครับ
เพื่อนของคุณเป็นคนแบบนี้ไหมครับ พหูสูตร อยากรู้อยากเห็นเรื่องใหม่ๆตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือ จะทำอะไรต้องให้รู้ อย่างลึกซึ้ง